สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมา พาท่านผู้ชมมาชมดอกไม้ครับผม ดอกไม้ Appricot ครับ หรือว่ามิสมิสประเทศอิสราเอลครับ ดอก Appricot นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ดง Appricot นะครับ จะพามาลุยสวน พามาดู เป็นยังไง หลังจากเราแต่งกิ่งได้3 เดือนนะครับ มาชมแล้วก็ติดตามนะครับผม จากที่เราแต่งกิ่งได้3 เดือนนะครับ หลังจากนั้น เรา ก็มาติดตามครับ นี่ครับผม ดอกมันโดนพายุเมื่อคืนครับ ดอกปลิวหายหมดครับ แต่ก่อนมันจะเป็น ขาวเต็มหมดเลยครับ แต่ตอนนี้ โดนพายุครับผม ปลิวกระจายเลยครับ หญ้าก็รกรุงรังครับ ยาฆ่าหญ้าก็ไม่ได้ฉีด นี่นะครับผม เป็นตุ่มเป็นตาอยู่ครับ ปีนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ว่าจะน่าจะดก พอมีลูกนะครับ พอได้เก็บอยู่ ฝั่งนั้นมันก็ ใบร่วงหมดแล้ว ดอกร่วงหมดแล้วครับ ใบออกมาแทน คนละฝั่งคนละสายพันธุ์ครับ ความสวยก็สวยมากครับ สีขาวครับ ฝั่งนี้มันก็ร่วงหมดแล้วครับผม ฝั่งนี้ร่วงหมดแล้วครับ เหลือแต่ฝั่งนี้ครับ คนละสายพันธุ์กันนะครับนี่ โดนพายุครับ ขาวหมดเลยครับ เต็มดินเนี่ยครับ คืนลมแรงครับ พามาดูชม ต้นที่เหลือก่อน ผมว่าจะมาแต่นานแล้วเสียดาย นะครับผม โดนลูกเห็บโดนพายุ ลมแรงครับเมื่อคืน ต้นที่เหลือก็เหลืออยู่นะ ย่า เหลือไม่มากครับ เหลือไม่มาก จากดกๆเหลือแค่นี้แหละครับผม พอได้ให้ชมกัน ดอกมันสวยมากถ้ามันเต็ม ถ้ามันบานเต็มดอกมันสวยมากเลยครับ นี่แหละครับ ที่เหลือยังเหลืออยู่ โดนพายุครับเมื่อคืนหนักหนัก เนี่ย เหลืออยู่ครับ ยังเหลือพอเหลือให้ชมครับ หลังจากโดนพายุถล่ม เยอะเลยทีเดียว ยังรอดอยู่ครับ เหลือพอได้ชม แต่ก็ประมาณ 30% ครับ สวย สวยครับ แต่เสียอย่างเดียวครับ มาสายเกินไป นะครับท่านผู้ชม ถ้ามันมีดอกนะครับตอนมีดอกมันจะเต็มหมดเลยครับผมแต่ละกิ่งมันจะเต็มหมดเลยครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ โดนพายุถล่มครับเมื่อคืนลมแรงมาก นี่ฝีมือผมแต่งกิ่งครับผม ฝีมือแต่งกิ่ง เมื่อปีที่แล้วครับ ระยะห่างได้อะไรได้ โอเคครับ ผ่านครับผม ต้นเล็กๆครับ ดอก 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 ยังมีให้เหลือร่องรอยอยู่ครับ พอให้ได้ชม โอเคครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปครับผม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ